ครับวันนี้ก็พาอัปเดตต้นอะโวคาโดศูนย์สามสี่นะครับ กำลังจับลูกเล็กครับ ในตะกร้าเข่งเบอร์หนึ่งนะครับ หลายท่านก็ถามผมว่าอาจารย์ทำไม อะโวคาโดหลุดร่วงนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็การผสมเกสรก็ไม่ค่อยจะดีนะครับ ถ้าเราไม่มีตัวผสมนะครับ หรือธาตุอาหารเขารับไม่เต็มที่นะครับ ทำให้เขาหลุดร่วงนะครับ เช่นแคลเซียมโบรอนเนี่ยที่เขาต้องการนะครับ เราก็ให้เขาไม่ได้เต็มที่นะครับ ผมก็ฉีดแคลเซียมโบรอนทุกอาทิตย์นะครับ ก็ใส่ปุ๋ยทางดิน แปดยี่สี่นะครับเหยาะใส่เล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็กำลังจับลูกนะครับ อันนี้อันนั้นก็ กลีบดอกก็กำลังร่วงนะครับ ก็ได้รับการผสมแล้วนะครับ อันนี้ศูนย์สามสี่ต้นไม่ค่อยสวยแต่เขาออกดอกนะครับดอกนี้มันยังไม่ถึงปีนะครับ ลองฉีดดูครับแคลเซียมโบรอนนะครับในร้านเกษตรนะครับ ผมก็ใช้สาหร่ายอะมิโนผสมด้วยนะครับ ทางดินก็แปดยี่สี่นะครับ อันนี้ก็ใบก้ามปูนะครับ ดินปลูกนะครับ ครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ